ผมมีเรื่องจะสอบถามครับคือวัสดุชนิดหนึ่งเนี่ยเอ่อเขาบอกว่าติดไฟแต่ไม่ลามไฟ แล้วก็อีกวัสดุหนึ่งเขาก็บอกเป็นฉนวนเลยไม่ไม่ติดไฟเลยอะไรแบบเนี้ยครับมันมันยังไงบ้างอาจารย์
ครับคือมัน บางตัววัสดุที่นำมาใช้นะครับ เราต้องคำนึงด้วยนะครับ ในมาตรฐานของหลาย ๆ ประเทศนะครับ
ครับ
หรืออาคารเช่นอาคารสนามบิน หรืออาคารที่โรงพยาบาลหรืออะไรพวกนี้
ครับ
เขาจะกำหนดเรื่องความปลอดภัยไว้สูงมาก นะครับเพราะฉะนั้นวัสดุต่างๆที่ใช้เนี่ย นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของ ติดไฟนะครับ
ครับ
ติดไฟและลามไฟเนี่ยก็คือแสดงว่าเมื่อติดแล้วมันจะลามไฟอันนี้อันตราย
ครับ
นะครับเพราะว่ามันสามารถที่ไม่ลามต่อเนื่องไปได้
อ่าครับ
อันที่สองก็คือว่าเป็นวัสดุที่ติดไฟแต่ไม่ลามไฟ
ครับ
อ่าอันนี้หมายว่าพอมันเกิด ติดไฟขึ้นมาเนี่ยจาก อ่าไฟฟ้าลัดวงจรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มันติดขึ้นมาแต่ถ้า เรา สามารถไปดับตรงนั้นได้โดยใช้ ถังดับเพลิงเคมีหรืออะไรแบบนี้มันก็ไม่ลามติดต่อไปแล้ว
อ่า อ่าครับ
นะครับคือเหมือนเราเอาไฟแช็กมาติดวัสดุแบบนี้ นะครับถ้าติดไฟเนี่ยเราเอาไฟแช็กมันก็ยังติดอยู่
อ่า
นะครับในวัสดุตัวนี้
ครับ
อันนี้ไม่ค่อยดีแน่นอน
ครับ
อีกตัวก็คือวัสดุที่เราเอาไฟแช็กมาติดไปเนี้ย เมื่อมันลุกโพลงขึ้นมาแล้วเราเอาไฟแช็กออกมันก็ดับทันทีเลย
อ๋อ
เป็นวัสดุหลายๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น <coughs> ไม้สังเคราะห์หรืออะไรต่างๆเราดูไว้ดีในรายละเอียด เราเป็นสถาปนิกนะครับจำเป็นจะต้องตระหนักในเรื่องดังกล่าว
ครับ
เป็นขอรายละเอียดจากบริษัทผู้ผลิต แล้วก็มีหนังสือรับรองอันนี้สำคัญ เพราะเมื่อเวลาเราออกแบบแล้วเราจะต้องเอาหนังสือรับรองเนี้ยส่งไปประกอบไปอยู่ในรายการประกอบแบบด้วย
อืม
ว่าเป็นวัสดุที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นอาคารหลายๆอาคารที่ครูบอกเนี่ยหนึ่งนอกจากจะว่าเราออกแบบแล้วก่อสร้างเสร็จแล้ว จะต้องมีการขออนุญาตการใช้อาคาร
ครับ
ก็คือมีอห้าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอหก
อืม
ก็คืออนุญาตอีกให้ใช้อาคารสามารถเปิดใช้อาคารได้
ครับ
เช่นโรงแรมหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่มันเป็นอาคารขนาดใหญ่หรืออะไรต่างๆหลายๆอาคารนะครับมีอยู่เก้าประเภท
ครับ
เพราะฉะนั้นอาคารพวกนี้นะครับจะต้องมีการเปิดใช้อาคาร
ครับ
นะครับ การเปิดใช้อาคารเนี่ยก็คือมาตรวจสอบดูว่าถูกต้องตามรูปแบบรายการอะไรไหม
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพดานหรือผนังหรืออะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ